สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ มื้อนี้อยู่บ้านหนองหอยครับ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ รอกาแฟก่อน แบงกี้ได้ยังล่ะ
ได้ของหวาน
บ่
ได้เนื้อหวาน
ตอนนี้อยู่ในอำเภอหนองบัวแดง ห่างงานประมาณ 5-6 กิโลครับ ตอนนี้หน้าเวที เบิ่งในคลิป สาดเต็มแล้วครับ บ้านหนองหอย FC แฟนคลับจำได้ สงสัยอยู่ที่แรก เซลฟี่
อีหมอน เออ ใครก็ได้ถ่ายรูปให้แน่ เป็นยัง บ่เป็นยัง น้องให้เธอถ่าย
เป็นเซลฟี่
ถ่ายแล้ว
หนองบัวแดงแล้วก็หนองเรือครับ ก่อนที่จะไป เพิ่นถ่ายแล้วแล้ว เพิ่นเซลฟี่
อุ๊ย บักหลาครับ
นิว ข้างหน้า นิว นิว
โอ้ย ผู้สาว
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ไปเซเว่นเหรอ
ไปซื้อหยัง ฮะ ไปซื้อจ้ะ
ฝรั่ง
เดี๋ยวถ่ากาแฟก่อน ได้แล้วบอกกาแฟ
ได้แล้วจ้ะ
บอก
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
เดี๋ยวถ่าอยู่นี่ล่ะ อยู่ร้านกาแฟ
หาเด้อ
ฝากพี่น้อง FC ครับวันที่ 30 อีก
อ้าวพระเอกท่านมาเที่ยวไปหนองบัวแดงนี่
ยังเคยบ่ทันเคยมานะ
แม่นแม่นบ่ฮึ
บ่เคยมา
บัวแดง เกษตรสมบูรณ์เขียวฝั่งคุณบ้านโคกหัวหมุนไปตามกัน
เอาอันนี้ของผู้ใด
อันเดียวอีกอ่ะ
จาก
เอาพระเอกอันไหนพี่
ไอ้จีอันใด
อันนั้นล่ะ พี่น้องเอาครีมมาบ่
อลิส
กลับมาแล้วตินั่นล่ะ
อันนั้นเหรอของพระเอกอะ
กลับมาแล้วติ
แองจี้ทำไมต้องไกวห้างด้วยเนี่ย
ลาบอก
ออกมาแล้ว
ไม่จีบลาบอก
เออ เอาเป็น ว่าข้อหาว่าติดเลย
บรรยากาศ
ร้านกาแฟบ่พระเอก
บรรยากาศกำลังดีครับช่วงนี้เข้าสู่ หน้าหนาวแล้ว
กาแฟของกัน
กาแฟมันต้องไปหา
สูตรดีๆ
สูตรดี
แบบบ้านเนี่ยเขากินแซ่บๆนี้
ๆแบบ
มันโง่
แฟรนไชส์ดีๆนั่นสินะ
มันงงขนาดอยู่ข้างในลูกค้ายังหลายอ่ะ
ลูกค้าหลายแห่งได้อยู่นะ
ไอ้ตัวขาลงไม่ได้ถ่ายลงขยับมาอีก คนนั้นนึกว่าสนใจเลยคนนี้มาน้ำเนี่ย
มาแล้ว
สนใจเลยแม่ มาห้องไปนอนหลับที่บ้านยาไปเรียนพิเศษกัน ไปเช็ดปาก
อันนี้เดี๋ยวตกนะลูกนั่งดี
อากาศกำลังดีเลย เย็นสบาย
ไม่หนาวมาก
พอดีเนาะ
สำนีพอดีเลย
งานฟรีป่ะจ๊ะ
ฟรี
อ๋อมือแรงงานฟรี
เฮ้ยผมบ่มีหรอก
ฟรีคอนเสิร์ต
วิกนี่บ่มี
แม่นค่ะ บ่มีสังกะสี
ไม่คุย
สังกะสีอาจจะมีบางงานแต่ว่าฟรี
ไม่คุย
มือแรงงานฟรีครับ
ไม่ยังละมอดหน่อย
มันยังคิวใส่
เห็นตาเหลือใส่อันนี้ทำตาโตใส่ อันนี้ตาโตใส่แล้ว
โอเคไม่ได้ด้วยแล้ว
ในคลิปเลยบอกนะทำไมไม่คุยด้วย แล้วแต่แล้วแต่
อ๋อเรียกบ่อยแล้ว แต่ว่าพี่อุ้งยิงถ่าย TikTok
พี่ถ่าย TikTok อยู่
พี่ไม่เห็น
พี่ถ่าย TikTok
แล้วแต่ เออ
นี่หัวเบิงเบิงเบิง
แล้วแต่
เอาอลิสเลือกซิจะให้ใครไปอาบน้ำก่อน พี่หญิง พี่หญิงจะอาบน้ำก่อนเลย
พี่อาบน้ำก่อนเลย อุ้ยอุ้ยลูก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 
ตัวเองน่ะน้ำไม่อาบพี่หญิงสวยหรือยังอลิส
อันนี้พี่หญิงสวยไหมคะ
อลิสพี่หญิงสวยยัง
หญิงสวยยัง โดนแล้วสองดอก วันนี้หนึ่ง ไล่ไปอาบน้ำ สอง ไม่สวย
ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
แล้วแต่
แล้วแต่
สาม
ฟ้องพ่อเอกเลยว่าพี่อิงทำ
อลิส ปีนี้บอกปีนี้เลยอลิส
ฟ้องยายหน่อยสิ พี่อิงไม่อาบน้ำ
ใครทำหนูนะ ใครทำหนูนะ
ใครทำหนู
หนูกลัวรถเข็น
ใครทำหนู
อ้าว โอ้ย เลิศ มาดามมาตั้งไหน
เล่นบ้านตัวเอง อ้างว่าตั้งในบ้านเจ้าของ
เอาบ่
เอาบ่
บ้านเจ้าของอยู่นี่ติ
แม่นค่ะ
เอาอยู่บ้านไหน
บ้านเดือค่ะ
บ้านเดือ
สาวบ้านเดือ ชัยภูมิ
สาวบ้านเดือ
พี่เต๋อว่า
สวยมากเลยอะ พี่อิงสวยไหม อันนี้พี่อิงสวยไหม
ว้าย แม่จ๋าสวยไหม
แม่จ๋าสวยไหม ว้าย
ป้าบีสวยไหม
ป้าบีสวยไหม
ป้าบีสวย พี่บีบีล่ะ พี่บีบีข้างในสวยไหม
พี่บีสวยไหม
สวย
แล้วพี่อิงล่ะ
พี่อิงสวยไหม
โอ๊ยพูดอะไรเสียพี่
ป้าจี้ล่ะ ป้าจี้สวยไหม
เออ เห็นไหมล่ะ ป้าจี้ยังสวยแต่พี่อิงไม่สวย งงมาก
พิเศษส่วนอยู่กับ
อันนี้จะไปฟ้องแม่หน่อยไหม ไม่ฟ้อง
ไม่ฟ้อง ไม่ฟ้องแน่นอน
พี่อิงทำหนู
ตี เอาตี พี่นนท์
กลัวรถเข็น
มีคนรถเข็น ใครทำหนู
กลัวรถเข็นในเซเว่น
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ กันได้ปลาข้าวดี
ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขสุขคน สวัสดีครับ